สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอมาภาคต่อเรื่องหอชมเมืองนะหอชมเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นประเด็นโจมตีค่อนข้างจะมากว่าให้การสนับสนุน นะ กลุ่ม ซี พี มีการตั้งมูลที่ขึ้นมา ซี พี ได้ประโยชน์เพราะว่ามีห้างสรรพสินค้าอยู่ข้างนั้นเนี่ยนะ ซี พี ก็เลยได้ประโยชน์นะวิลาศสสอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์นะก็ออกมาบอกว่าค้านหอชมเมืองนะอ้างเป็นที่ตาบอด สอเอื้อในทุนแนะสร้างเองนะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาค้าน การหอชมเมือง นะอ้างอยู่ในพื้นที่นายทุน เป็นพื้นที่ตาบอดเข้าได้แค่ทางน้ำบางส่วนถูกล้อมทำเขื่อนป้องกันน้ำรอดูกรมธนารักษ์เลี่ยงกฎหมายอย่างไรแนะรัฐบาลต้องสร้างเองเอาละสิ นี่คือความคิดเห็นของสสในพื้นที่ จากการตรวจสอบแผนที่จากการตรวจสอบวิดีโอจากการตรวจสอบภาพทีมงานลงไปดูแล้ว นะครับจริงไหมเป็นพื้นที่ตาบอด ก็จริงอ่ะเออนี่ก็ยอมรับความจริงพื้นที่ตาบอด เพราะรอบๆเนี่ย มันเป็นชุมชนน่ะอยู่รอบเลย นะครับมีทางเดินเข้าได้อย่างเดียวจะเข้าได้ก็ทางน้ำกับทางห้างสรรพสินค้าที่สร้างใหม่ นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตรงนี้เขาสร้างด้วยงบประมาณของใครนะปรากฏว่าไล่ไปไล่มาเขาสร้างด้วยงบประมาณของมูลนิธิ นะงบประมาณของมูลนิธิ แล้วใครจะได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้างแน่นอนนะห้างสรรพสินค้าอยู่ใกล้ทางเข้าก็ต้องเป็นห้างสรรพสินค้าได้ประโยชน์สูงสุดใครมาเที่ยวต้องผ่านห้างสรรพสินค้าจอดรถที่นี่ก่อนนะแล้วก็เข้ามาแล้วก็ดูได้ นะ ทีนี้ ข้อดีกับข้อเสีย นะอุปสรรคและโอกาสเอาหลักทฤษฎีสวอตละลายสิทธิ์มาจับเลยเนี่ย นะครับของมันเนี่ย นะ เรื่องนี้เนี่ย ข้อดีของมันก็คือเรามีหอชมเมือง ข้อดีของเรามีหอชมเมืองมีคนจะมาก็มาดู แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีหอชมเมืองให้ดีให้ดู นะครับแล้วก็ได้เที่ยวห้างสรรพสินค้าได้ดู อุปสรรคของมันคืออะไรอุปสรรคของมันคือไม่มีที่จอดรถ นะชาวบ้านโดยรอบเวลาก่อสร้างก็ต้องได้รับความเดือดร้อนอุปสรรคของมันนะต้องเกิดความไม่พอใจพื้นที่ก็ต้อง ไม่ใช่ว่ามีพื้นที่เต็มเป็นที่ที่กรมธนารักษ์จะหดเข้ามาได้แค่นั้นนะ ก็นั่นคือปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นโอกาสของมันคืออะไร โอกาสก็คือในส่วนของรัฐบาลเขามองเขามองว่าโอกาสการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะเพราะมันทำให้เกิดการลงทุนขนาดใหญ่ นะซึ่งเอกชนจะมีการ ล่าเงินลงทุนรองเงินสนับสนุนนะมาให้กับมูลนิธิแล้วมูลนิธิเป็นผู้ขอใช้พื้นที่นะฮะแล้วก็จะเช่าจะอะไรก็แล้วแต่ของกรมธนารักษ์แล้วใช้พื้นที่ว่างตรงนั้นให้เป็นประโยชน์นะฮะในเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยเออนี่คือโอกาสนะฮะ นี่คือทฤษฎี SWOT SWOT Analysis สิ่งเหล่านี้มันก็มองได้หลายมิติแต่มองในทางลบ เฮ้ยมันไม่ดีมันเอื้อธุรกิจกับนายทุนนะ แต่ทุนที่ว่าก็กลุ่ม ซี พี กลุ่มเดิมนะ กลุ่มเดิมๆที่ได้รับผลประโยชน์แต่มองอีกมุมหนึ่งเฮ้ยภาษีแล้วก็ไม่ต้องใช้นี่ ใช่ไหมฮะ เอื้อธุรกิจภาษีแล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่ก็เป็นพื้นที่เปล่าสร้างก็สร้างฟรี นะมีแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหม่ด้วย นะครับแต่ปัญหาของมันคือถ้าน้ำท่วมมีปัญหาแน่ๆอย่างที่ผมเรียนในคลิปที่แล้วว่าปัญหาน้ำท่วมมีปัญหาแน่ๆนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเข้าไปเอื้อธุรกิจใครหรือเปล่าเนี่ย ใครได้ประโยชน์หรือเปล่าถ้ามาเทียบชั่งน้ำหนักแล้ว ตรงนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของนักธุรกิจรายใหญ่ แน่นอนก็ต้องมีการจ้างงานจ้างงานจ้างชาวบ้านหรือว่าจ้างคนไทยล่ะคนที่จะไปดูแลหอนะแน่นอนหลักๆหลักๆว่าต้องคนไทยและพม่าพม่าพม่าหรือต่างด้าว ต่างด้าวมาทำอะไรก่อสร้าง อ่านี่ก็ต้องยอมรับความจริงนะก่อสร้างต้องใช้แรงงาน นะครับในขณะที่คนเข้ามาดูแลพนักงานเข้ามาดูแล สี่ห้าร้อย ชีวิตหรือเป็นพันคนที่ต้องเกิดขึ้นในหอชมเมืองอย่างนี้มันก็ได้ประโยชน์ในการจ้างงานในอนาคตและขณะเดียวกันในการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์มูลค่ากว่า สี่พันหกร้อย ล้านนะ จำนวนมหาศาล นะฮะแล้วก็ทำผ่านมูลที่เรื่องเหล่านี้สำหรับผมผมมองว่ามัน same same อ่ะเออ same same อ่ะก็คือหนึ่งก็ไม่ต้องเสียภาษีของเราสองพื้นที่เปล่านี่ให้เช่า สามใครได้ประโยชน์มูลที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่บริษัทโดยตรงได้ประโยชน์แต่มาติดห้างสรรพสินค้าเขาอาจจะได้มากหน่อย อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเอื้อนะแล้วมีส่วนที่ประชาชน กินแหนงแข็งใจแต่มองย้อนกลับ อีกมุมหนึ่งนะ ประชาชนคนไทยมีอะไรทุกอย่างเวลาเกิดอะไรขึ้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆขึ้นมาค้านแหลงกันนะ ว่าค้านแหลงกันไปย้อนดูหลังๆกันที่ผ่านมา ไอ้ที่ค้านค้านน่ะ ประสบความสำเร็จก็มีไม่ประสบความสำเร็จก็มีแต่ถ้าคิดมองให้ดี เอายึดอะไรเป็นหลักเนี่ย ผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหลักหรือยึดประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ถ้ายึดประโยชน์ของชาติเป็นหลักควรทำไม่ควรทำท่านผู้ชมตอบใต้คลิป หนึ่งไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องไม่ต้องเสียภาษีเอาภาษีของเราไม่ต้องไปใช้หนึ่งนะฮะสองเป็นการดำเนินการของเอกชน นะสามอันนี้มันเอื้อธุรกิจนะ มันเอื้อธุรกิจก็คือว่าเขาห้างสรรพสินค้าอยู่ติดตรงนั้น นะสี่ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหม่อันนี้สี่ปัจจัยเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่าควรสร้างไม่ควรสร้าง ผมไม่ตอบนะขอตอบใต้คลิปนะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นถ้ามองในรูปแบบวงกลม หุ้นส่วนทั้งหลายช่วยตอบหน่อยว่าควรสร้างไม่ควรสร้างสร้างดีไม่สร้างดีแต่สร้างดีไม่สร้างดีก็แล้วแต่ผ่านมติคณะรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ